สวัสดีครับผมเด็กเซียนครับ
สวัสดีครับ
หน้าตาสดใสนะ
ครับผม
หมดไปกี่แก้วแล้วเนี่ย
นิดหน่อยครับแก้วเดียวครับแก้วใหญ่
อ่ะผลงานวันนี้สองนักชกของเราชนะหมดเลยขุนศึกน้อยก่อนแล้วกัน
ครับ ครับผม
แต่ขุนศึกน้อย
ขุนศึกน้อยก็ดีใจครับที่ว่าทำได้ตามมาตรฐานเพราะว่าเราเจอกับ ฝรั่งหรือว่าต่างชาติเนี่ยผมก็หนักใจอยู่แล้วเพราะว่า ทุกวันนี้ ต่างชาติค่อนข้างพัฒนาไปเยอะนะผมก็หนักใจนะขุนศึกน้อยอ่ะไม่ใช่ว่าคิดว่าเป็นงานสบายแต่ก็ดีใจครับที่ชนะได้
ครับผม ก็ถือว่าเป็นไปตามแผนที่วางไว้
ครับผมก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้
ใช่ไหมฮะ สำหรับขุนศึกเล็กก่อนชกเนี่ยรู้สึกหนักใจไหม
ก็ไฟนี้ก็ประมาณหนักใจประมาณ 30% เพราะว่า
เรื่องอะไรบ้าง
ก็เรื่องลูกอาวุธรุนแรงของเขาเนี่ยแหละครับ อาวุธรุนแรงความเก่าของวันชัยน้อยครับผม
แล้วเป็นไงบ้างเริ่มชกไปยกหนึ่งยกหนึ่งก่อนแล้วกันเป็นไง
แต่ว่าคือขึ้นมาเนี่ยผมเห็นเขาเดินเข้าหาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเข้าทางเราแล้วเพราะว่าปกติเนี่ยวันชัยน้อยจะเป็นมวยตั้งรับ รอจังหวะสองแต่เหมือนว่าพอเขามาชิงจังหวะ
ครับ
เดินเข้าหาเราผมคิดว่าน่าจะเข้าทางเรา ครับผม
ยกแรกเป็นไงยกแรก
ยกแรกผมก็คิดว่าเรา ทำได้ดีนะครับแต่ว่าก็ยังมีเสียวๆในการที่โดนเตะขา
พอเห็นเขาเตะขารู้สึกเสียว
เกือบโดนสตาร์ไปแล้ว
เสียวแทนไหม
อะไรครับ ก็เสียวๆอยู่ครับ ยกแรกเพราะว่าเขาเตะขาค่อนข้างแรง
แล้วหลังจากนั้นน่ะ2 3 4 5
แต่ว่ายกสองเนี่ยพอวันชัยน้อยคือว่าเขามาทรงเดินเนี่ยผมดูว่ามันเข้าทางเราอ่ะเรา
อืม อืม
เลือกออกซ้ายขวาเลือกคือมันคือว่า เหมือนว่าเขาบีบให้เขาเดินอะไรอย่างเงี้ย
ยกไหนที่เราเริ่มมั่นใจละ
ก็หมดยกสองผมเริ่มมั่นใจแล้วเด็กก็เริ่มมั่นใจหมดยกแรกเนี่ยผมขึ้นไปถามเขาว่าเจ็บขาไหมเพราะผมคิดว่าอาจจะเจ็บ
อืม
เด็กบอกไม่เจ็บอย่างเงี้ยผมสบายใจแล้วครับผม
อ๋อก็ถือว่าเขาเข้าทางเราเลยหลังจากนั้น
เข้าทางครับเข้าทางก็วันนี้ก็
อืม
วงในก็น้องวันชัยน้อยเขาก็มีจังหวะตีจิกแรงๆครับแต่ก็เราก็เอาอยู่
อืม ถือว่าตามแผนที่วางไว้ไหม
ครับผม
โดยรวมวันนี้
ก็แผนก็ต้องยกเครดิตให้กับครูโต้ง
อ่า
วางแผนมาดีมากนะครับที่ว่าวันนี้วางเกมวางแผนมาอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ทำให้รูปเกมเนี่ยมันขาดลอย
อ่า ก็เป็นอีกหนึ่งไฟท์ที่ชกในรูปแบบ super fight กี่ไฟท์แล้วเนี่ย
ซูเปอร์ไฟท์ไฟที่4แล้วครับ
4 ไฟท์ชนะรวดเลย
ก็ชนะกุมารดอยชนะเพชรสยาม
ริวกิ
ชนะริวกิแล้วก็มาชนะทางด้านวันชัยน้อยครับ
โอ้โหแล้วก็ป้องกันแชมป์ราชดำเนินด้วย
ป้องกันแชมป์ราชดำเนินประมาณ3ไฟท์ได้แล้วครับ
โอ้โหรู้สึกยังไงบ้างมันรู้สึกว่าคือเป็นไฟท์สำคัญแล้วก็ ทำได้ทุกไฟท์เลย
ก็ภูมิใจครับภูมิใจในตัวน้องขุนศึกเล็กนะครับแล้วก็ดีใจครับที่ว่าเราเนี่ยที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนเนี่ยที่ว่า
อืม
เพิ่งขึ้นมา 4-5 ปีเนี่ยถือสามารถสร้างยอดมวยได้ แล้วก็มีนักมวยยอดเยี่ยมของเวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็สร้างชื่อเสียงสร้างความเชื่อถือให้กับแฟนมวยได้ผมก็
แล้วก็เพิ่งได้ยอดมวยกกทด้วย
ครับผม
อ่าอ่า
ก็เป็นยอดมวยกทรางวัลที่2ครับต่อจากยอดมวยของราชดำเนิน
อ่าอ่า ทีนี้นี่โอ้ทีนี้มันจะหาคู่ยากไหมหลังจากนี้คิดว่า
ก็เรื่องคู่เนี่ยผมว่าหายากแล้วล่ะนะดูแล้วเราต้องปล่อยไป119
อ่า
120 แต่ว่าถ้าให้ลดเนี่ยคงไม่ได้ลด
อ่า
เพราะว่า ผมจะปล่อยเขาโต
แต่ว่า22นี้ยังไม่ถึงปะถึงไหม
22ยังไม่ถึงครับเอาสัก120ก่อนก็ได้ไม่เกิน120 119หรือ120เนี้ยครับก็น่าจะพอมีตัว
อ่า
อาจจะเป็น 120เพราะว่าเราก็ต้องให้โปรโมเตอร์ทำงานนะครับถ้าเราจะต่อย118อย่างเดียวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้คือ
อ่า
เข้าใจครับอาจจะกระโดดไป120เลยก็เป็นไปได้
แล้วทีนี้มันก็จะมีคำถามพิมพ์มาแน่นอนเนี่ยคอมเมนต์ข้างล่างเนี่ยบอกว่า
ครับ ครับ
มาวันได้หรือยัง
ก็ไปมาแล้วครับ
อืม
ก็ไปมาแล้วแต่ว่าตอนนี้มันก็ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะต้องไปเพราะว่า119
อืมอืม ครับ
120เนี่ยมันมีคู่ชกแน่
อืมอืม
นะครับผม
ยัง5 ยกก็ยังไปได้สบายอยู่แล้ว
ครับผม
119 120
ยังไม่ถึงในที่ว่าจะต้องไปต่อยวันในวันนี้ประมาณ
อืม
3-4 ปีค่อยว่ากันเพราะว่า
อ่าเอาอีกอืม
เราก็ต้องอยู่ในจุดที่เราโอเคหรือว่าจุดก็คือไม่จำเป็นที่จะต้องไปเสี่ยงเพราะว่า
อืม อืม
เขาก็ไม่ได้ว่าต้องการเงินหรือว่าต้องการอะไรเพราะว่าผมไม่ได้ว่านะอย่างไปต่อยวันเนี่ยสถิติก็ไม่ได้นับให้เพราะว่ามันเป็น3
อืม
ยกเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้ต้องการเงินหรือว่าโบนัสผมต้องการยอดมวยแล้วก็ต่อยอดไปต่างๆ
อืม เพราะว่าอายุยังน้อยด้วย
ครับผม
อืม
อายุ19
อีกคนหนึ่งที่แฟนมวยอยากให้เจอก็คือนาดากะ
ของนาดากะ
มันเป็นไปได้แค่ไหนฮะ
ผมดูแล้วเป็นไปได้ยากเพราะว่าเขาก็ไม่อยากปล่อยขึ้นมาส่วนเราก็ไม่อยากลดลงไป
ใช่ไหม อืม คงไม่ได้แล้วน้ำหนักไม่ได้กัน
ครับผม ครับผมก็เขาก็ไม่อยากขึ้นมาแหละนะส่วนเราก็ไม่อยาก
อืม
แต่ถ้าน้ำหนักปล่อยจริงๆเนี่ยผมว่าเอามาชั่งกันน้ำหนักปล่อยเนี่ยไม่ต่างกัน
ไม่อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าเขาทำน้ำหนักเก่งเพราะว่า
อ่า
ทางคนญี่ปุ่นเขาก็มีวิทยาศาสตร์เก่งกีฬา
แต่ถ้าเขาปล่อยมา118ได้เลย
ก็ 118ได้เลยครับผมพร้อมเจออยู่แล้ว
อ่าอ่า อ่า
คือ 118เนี่ยผมไม่หนีใครครับตอนนี้ไม่ได้ว่าเก่งนะแต่ว่าเราต้องเจอทุกคน
อืมอยากจะขอบคุณใครบ้างครับวันนี้
ครับผมก็ อยากขอบคุณนะครับทางด้าน ทนายเคนะครับที่ให้สถานที่ฟิตซ้อมให้ค่ายมวยบูมเด็กเซียนอยู่มา
อืม
4-5 ปีแล้วที่ลำโพ33นะครับแล้วก็ขอบคุณ เสี่ยสมหมายประธานกลุ่มพลังใหม่ที่ป้อนรายการดูแลรายการให้ตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณครูโต้งกนวลที่ว่า
อืม
ทุ่มเททุกหยาดเหงื่อเพื่อเด็กคนนี้ทั้งขุนศึกเล็กและขุนศึกน้อยแล้วก็ขอบคุณ พี่ทอสพนิษแล้วก็ขอบคุณ
คนไหนคือเสี่ยทอสขอดูหน้าหน่อยได้ไหม
นี่ครับนี่ครับด้านหลังครับวันนี้ครับนี่พี่ชายผม
เห็นบอกว่ากดไปหลายกำปั้นเลย
พี่ท้อนี่ก็คือว่ามาดูแล หา เรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาก็ต้องขอบคุณมากครับ
อืม
เป็นบุญของผมที่ว่าได้มาช่วยตรงนี้แล้วก็พี่โตโต้กระเป๋าลิงกี้ครับวันนี้ก็
กลับแล้วเหรอ
ขึ้นถอดมงคลนะครับแล้วก็ ขอบคุณพี่อั๋นพระปิ่นสองนะครับที่ดูแลเด็กมาตลอดตั้งแต่100 ปอนด์พี่อั๋นนี่ก็ ตั้งอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ขอบคุณครอบครัวเด็กครอบครัวเด็กเรียนทุกคนครับที่ว่าเคียงข้างกันเสมอไม่ว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาวดีหรือไม่ดีครับพวกเราอยู่เคียงข้างกันตลอด
โอเคขอบคุณมากผม